มาที่เรื่องสุดท้ายครับเป็นข่าวเตียงหักกันบ้างนะของซันไช่ถ้าใครจำได้นะกับ F4 ไต้หวันที่เราได้ดูกันถึง 11 ปีความรักของเธอเลยครับ งานนี้ไม่ได้แค่จบกันง่ายๆนะฮะตอนนี้มีข่าวยืนยันการหย่าขาดปิดฉากชีวิตคู่นาน 11 ปีของต้าเอสหรือว่าสวีซีหยวนนะครับนักแสดงชื่อดังชาวไต้หวันที่แฟนๆจดจำเธอจากซันไช่ใน F4 หรือว่ารักใสๆหัวใจ4ดวงนะครับกับหวังเสี่ยวเฟยครับสามีนักธุรกิจรุ่นน้องนะฮะเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาหลายคนมองว่าไม่ใช่ข่าวเซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าเมื่อกลางปีฝ่ายหญิงก็มีข่าวประกาศเตรียมหย่ามาแล้วรอบหนึ่งในขณะที่ฝ่ายชายก็มีข่าวฉาวเนี่ยออกมาเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องถึงพฤติกรรมที่ส่งผลให้นางเอกไต้หวันคนดังครับทนไม่ไหวไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมชอบปาร์ตี้สังสรรค์จนเคยไลฟ์สดขณะมึนเมา รวมทั้งมีกิ๊กสาวในปาร์ตี้พัวพันกับสตรีมเมอร์คนดังเต็มไปหมดเลยฮะอย่างไรก็ตามครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยทนายความตัวแทนทางกฎหมายของหวังเสี่ยวเฟยครับก็ตามข้อมูลระบุว่าเป็นทายาทเครือภัตตาคารนะชื่อดังในจีนมีแถลงออกมาแล้วครับว่าลูกความของตนเนี่ยไม่เคยมีพฤติกรรมฉาวตามที่ถูกร่ำลือแม้แต่น้อยเลยนะฮะโดยเฉพาะประเด็นที่เขาเนี่ยแอบมีกิ๊กนักแสดงรุ่นน้องจนส่งผลให้เตียงหักรักร้าวนะฮะตามที่มีข่าวออกมาดังนั้นครับทางหวังเสี่ยวเฟยก็มีสิทธิ์จะยื่นฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายจากชาวเน็ตและก็เกรียนคีย์บอร์ดที่ป้ายข่าวลือสร้างความเสียหายเพราะถือเป็นการล้ำเส้นและหมิ่นประมาทนั่นเองครับ สำหรับความรักระหว่างต้าเอสนะก็หวังเสี่ยวเฟยเนี่ยหลังจากก่อนหน้านี้ครับที่หลายคนยกให้เป็นตำนานรักต่างวงการที่สร้างความฮือฮามาเสมอครับเพราะว่าถัดจากเลิกราจากวิกหรือว่าใจใจ F4 นะฮะทางต้าเอสก็ไม่เคยมีข่าวกับใครอีกจนกระทั่งได้พบกับหวังเสี่ยวเฟยในงานปาร์ตี้วันเกิดเพื่อนก่อนจะประกาศมั่นหมายหลังซุ่มเดทกันได้เพียง 49 วันเท่านั้นครับและครองชีวิตคู่กันมาถึง 11 ปีก่อนจะประกาศหย่าขาดจากกันเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองครับ ก็ถือเป็นการออกเดทกันที่ไม่นานเท่าไหร่แต่ว่าครองใช้ชีวิตคู่กันมานานมากๆเลย 11 ปียังไงขอแสดงความเสียใจกับการที่ทั้งคู่เนี่ยต้องเลิกรากันด้วยนะครับ